เรื่อง 6 ตุลาหรือแบบบทเรื่องความรุนแรงในอดีตต่อผู้ถูกกระทำควรจะเป็นบทหนึ่งในหนังสือประวัติศาสตร์เลยด้วยซ้ำไม่ควรจะอยู่แค่2หน้ากระดาษ ประวัติศาสตร์ในอดีตนะคะจะเป็นบทเรียนให้เราทำความเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันแล้วก็สามารถเอาไปปรับใช้ในอนาคตได้ เห็นมาจากใน Twitter ค่ะ คือตัวหนูเองอะสนใจเรื่องประวัติศาสตร์พวกนี้อยู่แล้ว แต่ว่ามันเป็นประวัติศาสตร์ที่โรงเรียนไม่ได้สอนนะคะ อย่างโรงเรียนมัธยมอย่างเงี้ยค่ะ หนังสือมันเขียนอยู่2หน้าว่า 6 ตุลาคืออะไร แต่จริงๆแล้วมันมีความโหดร้ายมากกว่านั้น อย่างวันนี้ค่ะ จริงๆหนูก็อ่านเล่มนี้ด้วย 6 ตุลาลืมไม่ได้จำไม่ลงของอาจารย์ธงชัย แล้วก็ทำให้เราได้รู้ว่าจริงๆแล้วฝ่ายผู้ถูกกระทำอ่ะเขาควรจะได้รับความเป็นธรรมมากกว่านี้ค่ะก็อย่างนิทรรศการในวันนี้ก็ทำให้หนูได้รู้มากขึ้นอย่างในหนังสือพิมพ์ฝั่งนู้นนะคะเราก็ไม่เคยได้เห็นเลยว่าจริงๆแล้วภาพมันเป็นยังไงเราอาจจะเห็นภาพที่ โดนเก้าอี้ฟาดอยู่ 2-3 ภาพหรือว่า เห็นภาพคุณวัชรีเพชรสุนโดนทารุณกรรมไม่กี่ภาพจริงๆแล้วมันมีมากกว่านั้นเยอะเลยมันมีภาพที่ถูกลากไปตามสนามฟุตบอลเราได้เห็นกางเกงจริงๆเราได้เห็นชุดนักเรียนของจารุพงษ์ทองศิลป์จริงๆเราได้เห็นสภาพจริงๆว่าผู้ถูกกระทำเขาถูกกระทำอย่างโหดร้ายขนาดไหน หนูรู้สึกว่าไม่ว่าใครก็ตามคุณจะเชื่อต่างกันแค่ไหนแต่ว่าคุณก็ไม่มีสิทธิ์ฆ่าคนอื่นด้วยวิธีที่โหดร้ายแบบนั้นแต่ว่าเหตุการณ์เหล่านั้นมันกลับไม่ได้ถูกบันทึกในประวัติศาสตร์เลยมันเหมือนพยายามทำให้เราลืมด้วยซ้ำว่าที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้าง สำหรับหนูหนูมองว่าประวัติศาสตร์ในอดีตนะคะจะเป็นบทเรียนให้เราทำความเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันแล้วก็ สามารถเอาไปปรับใช้ในอนาคตได้คืออย่างก็เปรียบเทียบกับสถานการณ์ปัจจุบันใช่ไหมคะที่แบบมีนักศึกษาออกมาต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยออกมาพูดเพื่อสิทธิและเสรีภาพของตัวเองมากขึ้นนะคะแต่ว่าเราก็ถูกริดรอนสิทธิ์ สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะมันจะทำให้เราได้เรียนรู้ว่าการต่อสู้แบบไหนมันอาจจะจบลงแบบไหนแล้วเราก็ได้เรียนรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะฝ่ายที่ทำความรุนแรงอ่ะไม่ใช่นักศึกษาเลย ประวัติศาสตร์ในอดีตจะสอนให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราควรจะต้องทำในอนาคตคือเราควรจะต้องทำอะไรสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตสิ่งที่เขาทำกับเราในอดีตมันจะต้องไม่เกิดขึ้นอีกหนูเชื่อว่าถ้าหนังสือเรียนประวัติศาสตร์อะค่ะปรับตรงนี้ได้นำเสนอให้มันเป็นกลางทั้งสองฝั่งแล้วก็นำเสนอความโหดร้ายที่เกิดขึ้นจริงๆให้ได้สักครึ่งหนึ่งของนิทรรศการวันนี้ค่ะเด็กหลายๆคนหรือว่าผู้ใหญ่หลายๆคนเองก็ตามเขาก็จะตาสว่างแล้วเขาก็จะเข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นวันนั้นอะมันเกิดอะไรขึ้นจริงๆหรือสิ่งที่พวกเรากำลังจะทำอยู่อะมันคืออะไรจริงๆค่ะ